เหมือนสวายเลยครับ
ฮะ
มันดิ้นดกดกดกด
ใช่เหรอ ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ลาไพมานะไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ย
ไม่สงสัย อันแน่แล้วแกล้งเราอีกด้วยไง
ไม่นะ
กวาดขึ้นแล้วด้วย
ไม่ได้ตั้งใจ ช้างดำครับช้างดำ ปังปังครับปังปัง กับตะกร้อวิ่งหน้าดินแต่ผมไม่รู้นะปลาอะไรอ่ะ
ทางนู้นเป็นไงครับ
เดี๋ยว ทางนู้นเป็นไงบ้างครับทางนู้นน่ะ สลิมเป็นไงบ้างสลิม
ขอคัดหน่อยครับเพราะว่าจะเข้ากล้องมันเสียดายเสียดายแบตเตอรี่แบตเตอรี่มีน้อยผมก็จะคัดแต่ตัวใหญ่ๆครับ
อ๋อ เอาไว้ไว้ก่อนดีกว่านะ เอาไว้ไว้ก่อน
เก็บเก็บแรงไว้เล่นใหญ่ๆครับถ้าโดนปลาเล็กไปเรื่อยๆเราจะหมดแรงก่อนนะครับ
อื ม อันนี้น่าจะเป็นสวายใหญ่ครับเพราะว่าเขาดิ้นตึ้ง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 
อืม
เจอว่ามันได้ชิ้นเนี่ยเกี่ยวไว้นะ
อืมแสบตามาก ใช่ไหมอันนี้เป็นสวายมั้งผมก็ไม่เคยเห็นมานานแล้ว เป็นสวายครับสวายใหญ่
ใช้ได้เลย
หน้าดินส่วนมากจะเป็นไงพี่
สวายใหญ่แห่งบึงสำราญ